ทดสอบการอัดวิดีโอของ iPhone 8 Plus นะครับ เป็น 4K 30 เฟรมนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาที่ frame rate มันน้อย มันจะสว่างกว่าตอนที่ frame rate เยอะนะครับ 60 เฟรมมันลื่นนะ แต่ว่ามันมืดไปหน่อย พอดีตรงนี้มันสวยดีผมก็เลยแวะถ่ายดูบ้างนะครับ เป็นยังไงเอ่ย ซูมก็อันนี้4เท่า1เท่า2เท่า1 2อันนี้คือ2เท่านะครับ น่าจะใช้เลนส์ tele ที่เอาไว้ถ่ายแบบ น่าใช้หลังเบลอ สวยจริงๆนะ ครับ อันนี้เป็นกล้องหน้า มันน่าจะ700ไม่ใช่ 1080p 30 เฟรมนะจำไม่ผิดน่าจะได้เท่านี้ ช่างมันเถอะ <laughs> อันนี้ก็ ผม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะทุกคน ก็สบายดีกันไหมครับ วันนี้ผมจากคนที่อุบัติเหตุนะครับ สายตาไม่ดี แล้วก็ คิดแย่ตัวเองในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็โทษว่าตัวเองตาไม่ดี ใช้ชีวิตลำบากอย่างนั้นอย่างนี้นะ ผมถอดแว่นเอาจริงผมเบลอหมดเลยนะ แต่ มันก็ยัง ใช้ชีวิตได้อยู่ไหม ขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้อยู่นะ ยัง เห็นหน้าพ่อหน้าแม่อะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าก็ควรพอใจนะครับ ควรรู้เขาเรียกอะไร เหมือน สนใจ เพราะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันดีนะ มันเหมือนมันทำให้ผมรู้ว่าผมควรโฟกัสกับอะไรบ้างนะครับ เพราะตอน ที่ผมอุบัติเหตุนะคือแม่ดูแลผมแบบกับย่าเนี่ยเขาดูแลผมดีมากเลยอะ เขา เหมือน เราเหมือนเป็นแก้วตาดวงใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเราอุบัติเหตุเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานต่อ เขาต้องมาดูแลเรา แล้วมันก็สะดุดในหลายๆอย่างเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยนะที่เขาต้องมาทำงาน ผมก็เลยรู้สึกว่า มันก็ทำให้ผมเห็นว่าเราควรโฟกัสกับอะไรนะที่เรามาเรียนเนี่ยแม่ขายผัก กำละบาท2บาทได้กำไรมาขายเพื่อเอามาทำอะไรก็มาจ่ายค่าเทอมให้เรามาอะไรให้เราอะไรเงี้ยนะก็ เรา เหมือนเราต้องรู้หน้าที่เราด้วยนะก็ ผมสบายดีนะทุกคนตอนนี้ผมไปฝึกงานไปอะไรมาเสร็จแล้ว แล้วก็กลับมาอยู่ในช่วงที่ จะเปิดเทอมในอีกไม่กี่วันเนี้ยนะครับ ก็จะกลับมาเรียนปกติน่าจะ on คือเขาประกาศมาแล้วเนาะมันเป็นการเรียน onsite ที่แบบ ได้เข้าไปเรียนในมหาลัย เหมือนแต่ก่อนนะไม่ใช่การเรียนออนไลน์ที่แบบชีวิตเรามีแค่คอมพิวเตอร์กับหอที่เราอยู่นะ อะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยดี มันจะได้ คือผมเรียนมา2 ปีแล้วก็เลยรู้สึกว่า เราก็อยากเรียนแบบ ปกติดูบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ พอดีรถมาผมเขินนะ <laughs> ครับ ก็ ผมแก่ขึ้นไหมทุกคน ผมพูดคนเดียวนะ โอเคครับ ก็ เอาเป็นว่า สบายดีครับทุกคน